무궁화 꽃이 피었습니다.
ยินดีต้อนรับผู้เล่นทุกท่านเข้าสู่เกมที่ 2 ของการแข่งขัน Oppa Squid Game กติกาในเกมที่ 2 ของเราจะให้ผู้เล่นทุกท่านกระโดดผ่านกระจกทั้งหมด 10 คู่ภายในเวลา 3 นาที แต่จริงๆ มันเป็นแค่กระดาษนะ พยายามมองให้มันเป็นกระจกแล้วกัน ผู้เล่นที่ผ่านเข้าเส้นชัยได้จะได้รับเงินรางวัลกลับบ้านไป ส่วนอุปสรรคก็คือในกระจกแต่ละคู่นั้นจะมี 1 บานที่เหยียบแตก ส่วนอีกบานจะเหยียบได้ปกติ หากผู้เล่นกระโดดไปโดนบานที่แตกก็ถือว่าตาย หากผู้เล่นกระโดดไปแล้วเท้าหลุดจากกระจกก็ถือว่าตาย หากผู้เล่นเผลอตกจากกระจกไม่ว่าจะกรณีใดก็แล้วแต่ก็ตาย ลำดับการเล่นจะเรียงตามเลขที่แจกให้ผู้เล่นทุกท่านสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเกมแรกของเราสามารถไปดูได้ที่ช่อง ajumma nammy และตอนนี้ขอให้ผู้เล่นทุกท่านโชคดีครับ
นี่นะคะก็คือลำดับในการเรียง
เขาไม่เห็นหมดแล้วเนี่ย ข้างหลังแอบดูหมดเลยนะ
ลำดับในการเรียงนะคะ ที่จะเดินผ่านกระจกแต่ละอันไปนะคะ บอกเลยนะคะว่าใครได้คนแรกคือซวยมาก เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะ ว่ากระจกอันไหนเนี่ยเป็นกระจกที่แตกและอันไหนเป็นกระจกที่ปลอดภัยค่ะ
อย่าหักมือนะ
มือสั่นมือสั่น
โอ้เห็นแล้ว
อ้าวเห็นแล้ว
สลับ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 
เริ่มเกมสะพานกระจกมรณะเรายังไม่ได้เปิดปืน ทำไมสวยจังอะ เฮ้ยหล่นหล่นตายนะเว้ย
เดี๋ยว มันกระโดดทีเนี่ยแผ่นกระจกเลื่อนหมดเลย
ทำไมดวงดีจังวะทำไมดวงดีจังวะ
อืม อร่อย
มา007เลือกเลย
ตอนนี้มันเหลือแค่มึงกับกู
อืม
กับไอ้นั่นอีก2คนเพราะว่าเหลือ4ข้างหน้าเหลืออีก1 2 3 4เชี่ย4พอดี
แต่ตอนนี้มีคำถามคือ
คือ
ทำไมพี่ไม่ไปสักที
เฮ้ยอย่าเพิ่งแต่เย็นกูต้องแบบขอดูแผ่น
พี่จะดูอะไรเนี่ยเขาขวา5 ครั้งติดกันเนี่ย
มึงรู้ได้ไงเขาอาจจะแบบบังเอิญเราต้องจำลองไว้ว่าข้างใต้มันคือเหวกูเลย
พี่ ลึก
โอ้ยเหี้ยลึกมากเลยอ่ะ
นี่กล้องมาดูกล้องมาดูหูลึกลึก
โอ้ยลึกลึกโอ้ยมือจุ่มไปมือยังไม่ถึงเลยดูดิโอ้มือโอ้มือโอ้ไปทางแขนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ฮับ
อ่า
ทำไมมันไกลจังวะเนี่ย ว้าวนี่ อุ้ยอุ้ยเกือบแล้ว
เออ ไปดิข้างหน้ารีบไปดิ
โอเค
เดี๋ยวแล้วจะเอาแผ่นไปทำไมต่อไปมันต้องซ้ายยาวๆแน่เลยอ่ะ ซ้ายป่ะ
เฮ้ยกูกลัวสายไว้กลัวสายสาย
ไม่ขวามาตลอดเลยอะ
สาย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 
ซ้ายยาวๆนะ
เฮ้ย เฮ้ย พอแล้วเชื่อกูสายอีกสายอีก สายอีกสายอีก
จากการวิเคราะห์เป็นไงบ้างคะ
ซ้ายก่อนนะครับแล้วก็ ขวา
สวัสดีครับ
เฮ้ยตรงไปยิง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  เชี่ย
ทัด อย่างยากเลยทัดแก
เฮ้ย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 โอเคเราจะ
ชนะได้ยังไง
เราช่วยกันเราช่วยกัน
ช่วยกัน เราจะรอดไปทั้งคู่
พี่แน่ใจนะว่าเราจะรอดไปทั้งคู่
ใช่เชื่อสมองเซ็กซี่ของกู อะไรวะซ้ายเหรอ
ขวา
โอ้ ห้าครั้งเหรอ
เออ ดู
เฮ้ย
เขาดีดแผ่นออกมาดิ
อะไร ผมปัดอากาศ
ยุทธวิธีของคนใช้สมอง
เฮ้ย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 โกงไงโกงจริงๆปะเนี่ย
ไม่โกง
เฮ้ยขวาหรือซ้ายวะขวาหรือซ้ายกูลืมอะไรเชี่ย
ซ้ายซ้าย
ใช่เหรอซ้ายเหรอ ซ้ายเหรอวะ
ซ้าย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ย เฮียรู้ได้ไงวะ เฮ้ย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 เฮียรู้ได้ไงอะ แกรู้ได้ไงอะ เป็นไง
เป็นลม ไม่ได้เหนื่อยที่กระโดดนะ วิ่งหนีมือเนี่ย
สรุปแล้วนะคะเกมเมื่อกี้ไม่มีใครชนะเลยเว้ยพลาดไปแค่แผ่นเดียวเองเนาะแม่งก็ชนะแล้วอ่ะก็ถ้าคลิปหน้านะคะใครอยากให้ดาชี่นะคะมาเล่นเกมใน Squid Game เกมอะไรอีกแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
รอบหน้า เราเปลี่ยนสนามไปที่รีสอร์ทฉันเลยไหม
เอาเลยไหม
ไปให้หมดเลยไหม
ก็ดี